กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านที่ไกลแสนไกลแห่งหนึ่ง ยังมีเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง มีชื่อว่า อันเฟรด อันเฟรดเป็นเด็กที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้หรือพูดคุยด้วย เพราะเขาเป็นเด็กไม่มีมารยาท พูดจาไม่สุภาพ จนใครๆเรียกเขาว่า อันเฟรดจอมก้าวร้าว
<laughs> ยายอ้วนเดินมาทางนี้แล้ว เดี๋ยวเราอัลเฟรดจะล้อให้โกรธเลย ยายอ้วนต้องโกรธเดินกระทืบเท้าใส่ก้นไปมาแน่ๆเลย กิ้วกิ้วกิ้วยายหายต่อขา เดินดีๆนะ เดี๋ยวหกล้มพุงแตกโพละนะ กิ้วกิ้ว
นี่อันเฟรดฉันชื่อชอรี่เรียกชอรี่สิ
<laughs> เชอรี่ยักษ์กันสิ
เธอก้าวร้าวจังเลยฉันไม่พูดกับเธอแล้วไปดีกว่าฮะ
นั่นไงเดินสายก้นจริงๆด้วย <laughs> ตลก
อันเฟรดจอมก้าวร้าวจะเป็นเช่นนี้เสมอ เขาจะชอบใจไม่เห็นคนที่เขาล้อโกรธหรืออารมณ์เสีย จนเด็กในหมู่บ้านไม่มีใครเล่นหรือพูดด้วย แต่อันเฟรดก็ไม่สนใจกลับใช้วาจาไม่สุภาพก้าวร้าวกับผู้ที่อายุมากกว่า จนกระทั่งวันหนึ่ง
อุ๊ย นั่นยายแก่เดินมาทางนี้นี่ เอ๊ะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย ไอ้ยา หลังค่อม จมูกงุ้มแหลมเหมือนแม่มดเลย เดินมาทางนี้แล้ว ยายแม่มด กลัวแล้ว กลัวแล้ว <laughs> กลัวแล้ว
เจ้าเด็กก้าวร้าวนี่ คงคือเจ้าอัลเฟรดที่ใครๆรังเกียจแน่ๆ
แน่ พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย เอ๊ะ หรือว่าหูจะตึงตามประสาคนแก่ ยายแม่มด
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเด็กสามหาวผู้จาก่าวร้าวไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่
รู้สิ ก็รู้ว่ายายแก่แล้ว ก็เลยเรียกว่ายายไง
อย่างนี้คงจะต้องสั่งสอนให้เด็กก้าวร้าวหลาบจำซะบ้าง โอ้ มต่อไปนี้หากเจ้าพูดจาก่าวร้าวเมื่อใดก็ขอให้ตามร่างกายมีตุ่มน่าเกลียดขึ้นเมื่อนั้นและเจ้าจะหายเป็นปกติก็ต่อเมื่อ เจ้ารู้หัวใจสำคัญของการพูดซะก่อน
ยายหน้าตาเหมือนแม่มดแล้วยังทำตัวเหมือนแม่มดอีกต่างหาก <laughs> อ้าว ยายแม่มดหายตัวไปไหนล่ะ โอ้ยคันโอ้ตุ่มอะไรเนี่ยคันจริงๆเลย
อันเฟรดจอมก้าวร้าวไม่ทันสังเกตว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาพูดจาก้าวร้าวตามร่างกายของเขาจะมีตุ่มน่าเกลียดขนาดใหญ่ขึ้นมา อันเฟรดจึงยังคงพูดจาก้าวร้าวอยู่เรื่อยไป จนวันหนึ่ง
ยายเชอรี่ยักษ์ยายเชอรี่ยักษ์ยายโอ้โอ้ยคัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย แปลกแฮะ วันนี้ล้อแล้วหัวเราะชอบใจ งั้นล้ออีกยาย
ฉันหัวเราะเธอต่างหากดูตัวเองสิมีตุ่มเต็มตัวยังกับคางคกน่ะพวกเรามาดูนี่สิอันเฟรดจอมก้าวร้าวกลายเป็นคางคกไปแล้ว
ไหนไหนไหน
จริงด้วยจริงด้วย
น่าเกลียดจังเลย
หยุดหยุดหยุดจ้องฉันแล้วก็หยุดนินทาด้วย
อันเฟรดก็อายเป็นโกรธเป็นเหมือนกันฮะ
อันเฟรดอายมากที่ตามตัวมีตุ่มน่าเกลียดขึ้นมากมาย เขาไม่ต้องการพบใครอีกจึงเดินทางเข้าไปอยู่ในป่า และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอันเฟรดจึงไม่ยอมพูดจาอะไรอีกเลย
เจ้าจะหายเป็นปกติ เมื่อเจ้ารู้หัวใจสำคัญของการพูดซะก่อน
หัวใจสำคัญของการพูดเหรอ คืออะไรกัน ไม่คิดเลยว่าการพูดจาก้าวร้าวจะทำให้เรากลายเป็นคนน่ารังเกียจขนาดนี้ แล้วหัวใจสำคัญของการพูดคืออะไรกันล่ะ
อันเฟรดใช้เวลาจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี นั่งครุ่นคิดถึงหัวใจสำคัญของการพูด และเขาได้ใช้เวลาทั้งหมดทบทวนถึงความก้าวร้าวที่มีในอดีตที่เป็นสาเหตุให้เขาอยู่อย่างอ้างว้างในปัจจุบัน และในป่าที่อันเฟรดอยู่นั้นยังมีกระรอกจอมก้าวร้าวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่านี้ด้วย
ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย ได้ล้อกระต่ายตัวเตี้ย กวางหูตึง ช้างปากเหม็น สะใจจริงๆ เอ๊ะ แล้วนั่นใครนะ มานั่งอยู่ในป่าลึกอย่างเนี้ย ต้องเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย เฮ้ย เจ้าคนบ้า มาอยู่ในป่าทำไม เอ้ย คนอะไรก็ไม่รู้ มีตุ่มอัปลักษณ์ขึ้นเต็มตัวเลย น่าเกลียดจริงๆ คงจะถูกขับไล่ออกมาจากหมู่บ้านละสิ
เฮ้อ เมื่อก่อนเราก็คงก้าวร้าวอย่างเจ้ากระรอกนี่สินะ เราเริ่มเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมไม่มีใครต้องการพูดคุยกับเรา
ว่าไงเจ้าคนอัปลักษณ์นั่งเงียบเป็นใบ้ไปด้วยเหรอ
เจ้ากระรอกน้อย ฉันว่านายควรจะพูดกับคนอื่นด้วยวาจาที่สุภาพกว่านี้ก่อนที่ผู้คนจะพากันรังเกียจนะ
<laughs> ข้าไม่กลัวหรอกจ้างให้ก็ไม่กลัว จะพูดอย่างเงี้ยจะทำไมเจ้าคนอัปลักษณ์
แล้วสักวันเจ้าจะรู้ว่าการพูดจาก้าวร้าวจะทำให้ผู้คนรังเกียจ อย่างฉันเนี่ย เชื่อฉันเถอะนะ จงพูดอย่างสุภาพและจริงใจก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ฮะร่างกายเจ้าไม่มีตุ่มน่าเกลียดแล้ว
ฮะ ฉันหายเป็นปกติแล้ว
ใช่แล้ว เพราะเจ้ารู้ถึงหัวใจสำคัญของการพูดแล้ว
หญิงชรา หา
ความจริง ฉันคือนางฟ้าแห่งความสุภาพที่เฝ้ามองดูเด็กทุกคนด้วยความห่วงใย ฉันดีใจมากอัลเฟรด ที่เธอรู้ว่าการพูดที่ดีคือการพูดอย่างสุภาพและจริงใจ เพราะนั่นคือหัวใจสำคัญของการพูดล่ะ
หัวใจสำคัญของการพูด
ใช่ ไม่ว่าเราจะพูดกับใคร ขอให้พูดอย่างสุภาพและจริงใจ จะทำให้ผู้คนรอบข้าง รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆอย่างเธอ รู้ไหมจ๊ะกระรอกน้อย นางฟ้าแห่งความสุภาพหวังว่ากระรอกน้อยและเด็กๆทุกคนคงทำได้นะคะ
เออครับ
พูดอย่างสุภาพ พูดด้วยความจริงใจ นี่คือหัวใจของการพูดที่ดี วาจาสุภาพ อ่อนโยนแจ่มใส วิธีพิชิตใจ คนฟังเชื่อสิ
พูดจาสุภาพ พูดด้วยความจริงใจ นี่คือหัวใจของการพูดที่ดี วาจาสุภาพ อ่อนโยนแจ่มใส วิธีพิชิตใจคนฟังมากมี เริ่มตั้งแต่วันนี้ เริ่มที่ตัวของเรา เริ่มจากใจของเราคิดแต่สิ่งที่ดี พูดอย่างสุภาพ พูดด้วยความจริงใจเป็นสื่อโยงใยไมตรีแด่ผู้คน
เมื่ออัลเฟรดรู้หัวใจสำคัญของการพูดแล้ว เขาก็สามารถกลับเข้าไปอยู่ในเมือง โดยที่ผู้คนต่างดีใจที่อัลเฟรดเป็นเด็กที่น่ารัก พูดจาอย่างสุภาพและจริงใจ ที่สำคัญ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครเรียกเขาว่าอัลเฟรดจอมก้าวร้าวอีกเลย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ